โปเกมอนหมาน้อยที่ภักดีต่อพวกพ้องและเทรนเนอร์ของเขาเจ้ากาดี้ตัวนี้นี่เอง สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy และนี่คือรายการ Pokedex นะครับวันนี้ผมจะเอาโปเกมอนสายพันธุ์ลูกหมาไฟมาพูดคุยให้กับทุกคนฟังนะครับนั่นก็คือเจ้ากาดี้แล้วก็วินดี้ซึ่งเจ้ากาดี้เนี่ยก็คือจะมีร่างพัฒนาแค่ร่างเดียวนะครับแล้วก็จะมีร่างอีกร่างหนึ่งเป็นร่างฮิซุยครับซึ่งภูมิภาคฮิซุยก็เป็นภูมิภาคที่ปรากฏขึ้นมาในภาคของ Legend Arceus นั่นเองนะครับก็เรียกว่าเป็นโปเกมอนที่มีตัวตนมาตั้งแต่ยุคโบราณแล้วแต่ว่าการปรับตัวในยุคสมัยใหม่ของพวกมันก็ทำให้มันเป็นกาดี้ยุคปัจจุบันนั่นเองนะครับวันนี้เดี๋ยวผมก็จะพาทุกคนไปรู้จักกับเจ้าโปเกมอนทั้งสี่ตัวนะครับนั่นก็คือกาดี้วินดี้แล้วก็กาดี้ร่างฮิซุยและวินดี้ร่างฮิซุยนั่นเองครับดูซิว่าตาม Pokedex ข้อมูลของมันนั้นจะมีอะไรที่น่าสนใจให้เราได้พูดคุยกันบ้างนะก่อนอื่นเราต้องแนะนำตัวกาดี้กันก่อนเลยใช่ไหมครับผมกาดี้เป็นโปเกมอนลูกหมาธาตุไฟครับผมมันเป็นโปเกมอนประเภทสุนัขที่มีขนสีส้มหลักๆแล้วก็จะมีเป็นลายสีดำอยู่ตามตัวมันครับอันนี้คือเป็นขนเรียบขนอ่อนของมันเนาะแล้วก็จะมีเป็นขนที่หนาๆสีเหลืองๆนวลๆหน่อยอยู่ตามหน้าอกตามหางของมันนั่นเองนะครับโดยที่ตัวกาดี้เนี่ยนิยมใช้ในการเป็นสุนัขในการเฝ้ายามอารักขาอะไรพวกนี้หรือกระทั่งโปเกมอนเทรนเนอร์ที่ทำงานเกี่ยวกับกรมตำรวจอย่างเงี้ยก็จะใช้กาดี้ในการที่จะออกตรวจตาหรือใช้ในการเฝ้ายามอะไรบางอย่างได้นะครับนิสัยของกาดี้นะครับต้องบอกว่าเขาจะค่อนข้างเข้ากับคนได้ง่ายแล้วก็เป็นมิตรต่อโปเกมอนด้วยกันครับมีนิสัยซื่อสัตย์ต่อโปเกมอนเทรนเนอร์ของเขามากและมีความเชื่องสูงนะถ้าเกิดว่าสั่งงานอะไรแล้วเนี่ยมักจะทำตามอย่างเคร่งครัดเลยแล้วก็มันจะมีนิสัยชอบปกป้องเพื่อนพ้องของมันครับคำว่าพวกพ้องเนี่ยผมพูดในมุมกว้างๆเนาะซึ่งคำว่าพวกพ้องเนี่ยส่งผลได้สองมุมด้วยกันนะครับถ้าเกิดว่าเป็นโปเกมอนกาดี้ด้วยกันเองหรือโปเกมอนที่อยู่ในฝูงด้วยกันเองโปเกมอนตัวอื่นอย่างเงี้ยที่ตัวกาดี้มองว่าเป็นเพื่อนรักเป็นเพื่อนคนสำคัญของเขาอย่างนี้เขาก็ยินดีที่จะปกป้องเพื่อนพ้องเหล่านั้นหรือถ้าเกิดว่าเป็นโปเกมอนเทรนเนอร์อย่างเงี้ยเขาก็พร้อมที่จะปกป้องเทรนเนอร์ของเขาด้วยชีวิตเลยนะครับโดยที่ว่ากาดี้เนี่ยด้วยความที่ว่ามันเป็นโปเกมอนที่ตัวเล็กนะแต่ว่ามันก็เป็นโปเกมอนที่มีความแข็งแรงค่อนข้างสูงครับแล้วมันก็จะไม่หวาดกลัวต่อพวกโปเกมอนที่ตัวใหญ่กว่ามันเลยอย่างที่บอกนะครับถ้าเกิดว่ามีโปเกมอนตัวใหญ่ตัวไหนก็ตามจะมาเล่นงานเจ้านายมันอย่างนี้มันก็พร้อมที่จะปกป้องเต็มที่ซึ่งกลไกการต่อสู้เชิงปกป้องของกาดี้อันนี้นะครับมันจะทำเป็นขั้นเป็นตอนนะครับผมขั้นที่หนึ่งคือถ้ารู้สึกว่าจะมีภัยอะไรก็ตามเข้ามาที่เจ้านายของมันหรือเพื่อนของมันนะมันจะเริ่มเห่าก่อนครับผมมันจะเริ่มเห่าไล่ไปถ้าเกิดว่าโปเกมอนตัวนั้นหรือคนคนนั้นเกิดกลัวกาดี้ขึ้นมาแล้วไปเลยปุ๊บก็จบในขั้นที่หนึ่งได้แต่ถ้าเกิดว่าไม่จบในขั้นที่หนึ่งแล้วมีขั้นที่สองขึ้นมาปุ๊บเนี่ยก็จะทำให้กาดี้มันเริ่มพุ่งเข้าไปเล่นงานแล้วนะครับซึ่งกระบวนการเล่นงานหลักๆก็คือมันชอบกัดครับผมเออแล้วก็แรงกัดของกาดี้นี้อย่าได้ดูถูกเลยเชียวนะมันเป็นโปเกมอนที่กัดค่อนข้างแรงนะครับ และถ้าเกิดว่าขั้นที่สองเข้าไปกัดแล้วยังไม่ได้ผลอีกนะมันก็จะใช้ไฟในการต่อสู้ได้ด้วยเหมือนกันนะครับเห็นอย่างนี้ก็เป็นโปเกมอนที่สามารถพ่นไฟได้ด้วยเหมือนกันนะซึ่งถือว่าเป็นโปเกมอนที่มีความสามารถในการข่มขู่ศัตรูที่ค่อนข้างสูงด้วยครับส่วนใหญ่ก็อาจจะไม่ต้องสู้เอาเป็นเอาตายด้วยการพ่นไฟด้วยการกัดอะไรเป็นเรื่องเป็นราวขนาดนั้นครับแค่เห่าปุ๊บศัตรูก็ค่อนข้างที่จะยำเกรงต่อกาดี้แล้วก็ถอยห่างไปโดยที่อาจจะไม่ต้องเก่งกว่ากาดี้ก็ได้นะแค่รู้สึกว่าไอ้ตัวเนี้ยมันต้องการปกป้องเจ้านายปกป้องเพื่อนพ้องปุ๊บอ่ะโอเคกูหลีกทางให้ก็ได้นะคราวนี้เราจะมาดู status ของกาดี้นะครับว่ากาดี้มีค่าพลังอะไรที่น่าสนใจบ้างครับหลักๆเลยนะครับพลังโจมตีพิเศษกับพลังโจมตีปกติเนี่ยคือเท่ากันเลยคือเจ็ดสิบนะแล้วก็ค่า speed อยู่ที่หกสิบครับเป็นโปเกมอนสายลุยแล้วแหละนะเพราะว่าพลังป้องกันก็ดูจะน้อยเสียเหลือเกินครับก็ไปเลือกได้นะว่าเราจะเล่นสายไหนจะพ่นไฟหรือจะเอาแบบว่าเขี้ยวไฟไปกัดศัตรูดีครับทีนี้ถ้าเกิดว่ากาดี้เขามีการวิวัฒนาการเขาจะกลายเป็นโปเกมอนที่มีชื่อว่าวินดี้ครับวินดี้เป็นโปเกมอนในตำนานธาตุไฟครับผมทุกคนฟังประเภทไม่ผิดครับตามโปเกเด็กซ์เนี่ยเขียนว่าตัวของวินดี้นะเป็นโปเกมอนในตำนานเพราะว่ามันดูแบบว่าจะหาตัวจับยากแล้วก็เป็นตัวตนที่ดูแบบว่าน่าเกรงขามดูเป็นโปเกมอนที่อยู่ในตำนานมาครับซึ่งก็ไม่รู้ว่าถ้าจัดประเภทอย่างเงี้ยมันจะแตกต่างจากพวกซุยคุนเอนเต้ไรโคยังไงหรือเปล่านะครับคือด้วยการที่ว่ามีการวิวัฒนาการโดยการใช้หินเปลวเพลิงเนาะพอกลายเป็นวินดี้ปุ๊บเนี่ยร่างกายจะใหญ่ขึ้นมากนะครับแล้วก็ขนหลักๆก็คือจะมีสองส่วนเช่นเดิมก็คือส่วนขนที่เป็นสีส้มๆลายสีดำบวกกับขนที่มีลักษณะเป็นสีเหลืองนวลอันนี้ก็คือจะเป็นขนที่ฟูขึ้นตามร่างกายนะครับซึ่งแน่นอนว่าพอมันมีขนาดตัวที่ใหญ่ขึ้นอย่างนี้ปุ๊บมันก็จะสามารถแบกเทรนเนอร์ของมันขี่ขึ้นหลังได้แล้วนะครับโดยที่ว่าตัวเทรนเนอร์เนี่ยถ้าเกิดว่าเลี้ยงดูกาดี้มาเป็นอย่างดีแล้วก็ให้หินเปลวเพลิงในการวิวัฒนาการมันปุ๊บมันก็จะกลายเป็นวินดี้ที่มีความเชื่องมากกว่าเดิมนั่นเองครับผมซึ่งแน่นอนว่าความรู้สึกรักเจ้านายความรู้สึกรักพวกพ้องของตัววินดี้ยังมีอยู่ไหมก็ยังมีอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นเทรนเนอร์ที่เลี้ยงกาดี้แล้วรู้สึกว่าเออมันก็จงรักภักดีดีนะแต่ร่างกายอย่างนี้จะไหวหรือนะความกังวลนั้นก็จะหายไปนะครับเมื่อวิวัฒนาการเป็นวินดี้อย่างที่บอกครับเพราะว่าวินดี้มันก็จะมีศักยภาพในการที่จะต่อสู้ได้ดีมากยิ่งขึ้นปกป้องเจ้านายได้ดีขึ้นแล้วนะครับผมเราเห็นว่าร่างกายมันดูแบบว่าหนาๆอย่างนี้นะครับแล้วก็ดูมันจะเคลื่อนที่เร็วหรือเปล่านะต้องบอกเลยว่ามันมีความสามารถในการวิ่งที่รวดเร็วและถึกมากๆเลยนั่นเองครับซึ่งความเร็วของวินดี้นะครับมันสามารถเร่ง speed โดยการวิ่งโดยที่อีกฝ่ายหนึ่งมองไม่ทันก็ได้เหมือนกันนะครับผมแล้วก็การ present ด้วยเรื่องความถึกในการวิ่งของวินดี้นะครับว่ากันว่ามันสามารถวิ่งเร็วและถึกได้โดยระยะเวลาการวิ่งหนึ่งวันหนึ่งคืนเต็มๆเนี่ยมันสามารถวิ่งได้ถึง หมื่น กิโลเมตรเลยครับซึ่งถ้าหารออกมาแล้วเนาะก็คือหนึ่งวันหนึ่งคืนเนี่ยเขานับเป็นยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับก็จะเท่ากับว่ามันจะวิ่งด้วยความเร็วสี่ร้อยกิโลเมตรกว่าๆได้อย่างต่อเนื่องยี่สิบสี่ชั่วโมงครับผมน่าเห็นไหมถึกไม่ถึกก็ดูกันตรงนี้แหละนะซึ่งถ้าเราดูจากหน้าตาของมันแล้วนะครับต้องบอกว่าโปเกมอนเทรนเนอร์ที่มองวินดี้ก็จะมองได้สองมุมนะครับคือมันเป็นโปเกมอนที่ดูหน้าตาสง่างามน่าเกรงขามใช่ไหมครับบางคนก็จะดูแบบว่ามันดูแบบมีความดุร้ายนะก็จะกลัวมันก็มีแต่บางคนก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยวินดี้มันเป็นโปเกมอนที่แม้ว่าจะดูแบบน่าเกรงขามอย่างนี้แต่มันก็ดูหน้าตาน่ารักดู friendly นะอะไรเงี้ยนะครับก็ถือว่าใครจะมองยังไงก็แล้วแต่รสนิยมของเทรนเนอร์แต่ละคนนะครับแต่เบื้องต้นแล้วเนี่ยวินดี้ถือเป็นโปเกมอนที่จะมีความดุร้ายต่อศัตรูเท่านั้นครับแต่ถ้าเป็นคนที่ไม่ได้มีจิตชั่วร้ายอะไรคนที่คุ้นเคยอย่างเงี้ยมันเป็นโปเกมอนที่มีนิสัย nice มากๆเลยนั่นเองนะ ซึ่งคำว่าตำนานของตัววินดี้นะครับเท่าที่ผมดูจาก Pokedex ที่มีการอธิบายนะครับก็คือว่ามันเป็นโปเกมอนที่เคยรับใช้พวกคนตำแหน่งขุนศึกยุคโบราณมานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยดูจะเป็นตำนานเชิงวีรบุรุษมากกว่าจะเป็นตำนานเรื่องเล่าที่ปรากฏขึ้นในพวก Thunder Freezer Fire Ente ซุยคุนอะไรพวกนี้มากกว่าเนาะซึ่ง status ของตัววินดี้นะครับถ้าเกิดว่าดูแล้วทรงจะยังทรงเดิมครับผมคือเป็นสายลุยมากกว่าพลังป้องกันเนี่ยก็ถือว่าโอเคนะขึ้นมาอยู่ในระดับแปดสิบทั้งคู่แต่ว่าพลังโจมตีอันนี้ค่อนข้างเทไปยังสายพลังโจมตีกายภาพแล้วนะครับโจมตีกายภาพอยู่หนึ่งร้อยสิบโจมตีพิเศษอยู่ร้อยหนึ่งนะครับซึ่งที่จริงแล้วจะเล่นสายไหนก็เล่นได้ครับผมความแตกต่างนี้ไม่น่าเกลียดนะครับอืมแต่เสียดายว่าตัวโปรไฟล์บอกสดิบดีเลยนะว่ามันวิ่งเร็วนะครับแต่ว่าความเร็วของมันก็อยู่ที่เก้าสิบห้านะครับถือว่าอยู่ในตำแหน่งที่ผมใช้คำว่าไม่ช้ากันละกันนะครับแต่ว่าไม่ได้เร็วขนาดนั้นนะจะเอาไปเล่นยังไงก็ขอให้มั่นใจว่าเราสามารถตีอีกฝ่ายหนึ่งได้ตายนะครับไม่ว่าจะเป็นการโจมตีก่อนหรือจะเป็นการโจมตีสวนก็ตามครับทีนี้ถ้าจะพูดถึงร่างฮิซุยของพวกมันนะครับมาดูที่กาดี้ร่างฮิซุยกันก่อนเลยครับผมกาดี้ร่างฮิซุยเป็นโปเกมอนสังเกตการธาตุไฟแล้วก็ธาตุหินครับเดิมทีร่างปกติก็คือจะมีแค่ธาตุไฟใช่ไหมครับแต่คราวนี้มีไฟกับหินละกลายเป็นว่าแพ้น้ำคูณสี่ซะอย่างนั้นเลยนะโดยที่ตัวกาดี้ร่างนี้นะครับต้องบอกเลยว่ามันมีความดุร้ายมากกว่าตัวกาดี้ที่เป็นร่างปัจจุบันแล้วนะครับเพราะว่าสมัยยุคโบราณในภูมิภาคฮิซุยนั้นยังเป็นภูมิภาคที่มีความแร้นแค้นอยู่แล้วพวกกาดี้หรือกระทั่งแบบโปเกมอนตัวอื่นพวกเทรนเนอร์อย่างเงี้ยก็ยังต้องมีความดิ้นรนที่สูงในการที่จะเอาชีวิตรอดอยู่นะครับทำให้มันเป็นโปเกมอนที่เรียกว่ามีความทรหดอยู่พอสมควรครับจำนวนขนของมันก็จะดูแบบว่าหนากว่าปกติใช่ไหมครับซึ่งอันเนี้ยหนาแล้วก็แข็งกว่าตัวกาดี้ปกตินะเนื่องจากว่ายุคปัจจุบันที่มันมีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นร่างกายกาดี้ก็คือจะปรับเอาความดุร้ายออกไปกลายเป็นความน่ารักและก็ความเชื่องที่มากนั่นเองครับโดยจุดสังเกตอีกอย่างหนึ่งของตัวกาดี้ตัวนี้นะครับก็คือมันจะมีเขาหินที่อยู่บนหัวด้วยนะครับอ่าทุกคนฟังไม่ผิดครับมันมีเขาที่มีลักษณะเป็นหินแล้วก็มีความเป็นของแหลมที่แข็งนั่นเองครับโดยที่เวลาต่อสู้มันก็สามารถที่จะพุ่งเข้าแทงศัตรูได้ศัตรูก็จะเจ็บมากๆเลยนั่นเองครับแต่เขาอันนี้ของกาดี้ร่างฮิซุยนะครับไม่ควรเอาไปแทงกับของแข็งเพราะว่ามันจะทู่แล้วก็บิ่นได้ค่อนข้างง่ายนะครับซึ่งเวลาเขามันเกิดรอยแผลเกิดรอยทู่ตรงนี้มันก็จะบาดเจ็บได้ด้วยเหมือนกันตัวของกาดี้ร่างฮิซุยเนี่ยในยุคโบราณมานานมาแล้วนะครับก็ต้องบอกว่ามันถูกใช้ในแง่ของการเฝ้ารักษาการเหมือนกับตัวกาดี้นั่นแหละครับแต่ว่าตอนนั้นก็คือจะมีลักษณะเป็นหมู่บ้านนะครับผมก็จะใช้กาดี้ร่างฮิซุยในการที่จะปกป้องลาดตระเวนหมู่บ้านว่ามีภัยร้ายมีใครจะมาบุกอะไรหรือเปล่านะครับซึ่งถือว่าเป็นโปเกมอนที่มีความดุร้ายพอสมควรตรงที่ว่าถ้าเกิดว่ามีใครที่น่าสงสัยปุ๊บเนี่ยพวกกาดี้เหล่านี้จะวิ่งเข้าโจมตีพวกคนเหล่านั้นโดยที่ไม่ทันตั้งตัวเลยนั่นเองครับแต่ถ้าตัดมาที่แบบคนในหมู่บ้านที่มีการเลี้ยงกาดี้อย่างเชื่องๆแล้วอย่างเงี้ยมันก็จะกลายเป็นไอ้เต้าที่น่ารักตัวหนึ่งเลยนั่นเองนะซึ่งถ้าดูจาก status ที่ผมแยกจากร่างปกติมาเพราะว่ามันมีความแตกต่างกันในแง่ของค่า status นั่นแหละครับอ่าถ้าเป็นตัวของร่างฮิซุยนะครับ status ที่ต่างกันนิดเดียวเลยก็คือเรื่องของพลังโจมตีกับพลังโจมตีพิเศษนั่นเองครับถ้าเป็นกาดี้ร่างปกติคือจะเท่ากันแต่ว่าถ้าเป็นกาดี้ร่างฮิซุยเราจะเห็นว่าค่าพลังโจมตีปกติจะเยอะกว่านั่นเองครับก็คือจะเป็นเจ็ดสิบห้ากับ หกสิบห้า นะครับถ้าเป็นกาดี้ร่างปกติก็คือจะ เจ็ดสิบ กับ เจ็ดสิบ เลยครับก็น่าจะเป็นตัวเทให้เห็นชัดเจนนะครับว่าพอเป็นร่างนี้ปุ๊บใช้ธาตุหินได้ปั๊บอ่ะก็อาจจะเน้นไปในการต่อสู้เชิงกายภาพหรือเปล่านะและเมื่อตัวกาดี้ร่างฮิซุยวิวัฒนาการมันก็จะกลายเป็นวินดี้ร่างฮิซุยนั่นเองครับซึ่งวินดี้ร่างฮิซุยเป็นโปเกมอนในตำนานธาตุไฟแล้วก็ธาตุหินครับผมยังคงเป็นโปเกมอนในตำนานอยู่นะเพราะที่จริงแล้วเนี่ยถ้าให้ผมสันนิษฐานเองนะผมคิดว่าวินดี้ตัวนี้นะครับมันก็เป็นโปเกมอนที่ใช้ในการศึกที่มีคนมาใช้งานมันแล้วมันก็ดูมีทรงเป็นวีรบุรุษนะแต่ว่าพอมันมีการกลายพันธุ์กลายเป็นวินดี้ร่างธรรมดาไปแล้วอย่างเงี้ยมันก็ยังถือว่าเป็นโปเกมอนในตำนานที่มองวินดี้แล้วปุ๊บเนี่ยก็จะเป็นสัญลักษณ์ในการที่เอาไปต่อสู้ในศึกแล้วก็สามารถคว้าชัยให้กับคนที่ใช้งานมันได้นั่นเองครับในส่วนของตัววินดี้นะครับผมก็พูดคำเดิมนะครับว่าร่างกายของมันก็คือจะมีขนที่แข็งแล้วก็หนาครับซึ่งอันนี้ไม่ใช่คำว่าแข็งกว่าวินดี้อย่างเดียวแล้วนะครับมันแข็งกว่ากาดี้ร่างฮิซุยซะด้วยครับผมซึ่งขนของวินดี้ร่างฮิซุยนี้นะครับถ้าเอาไปถักทอดีๆปุ๊บมันจะกลายเป็นเหมือนกับอาวุธที่มีความแข็งได้ประมาณหนึ่งเลยนะฟาดทีมีเจ็ดนั่นเองครับซึ่งตัวของวินดี้ร่างนี้นะครับวิธีการต่อสู้ที่ถนัดของมันนะคือมันจะเร่งอุณหภูมิในร่างกายของมันจนเปลวไฟจนเขี้ยวของมันถูกห้อมล้อมไปด้วยเปลวไฟครับพอเขี้ยวถูกห้อมล้อมไปด้วยเปลวไฟเสร็จปุ๊บมันจะใช้เขี้ยวติดไฟนี้ในการกัดศัตรูและศัตรูก็จะได้รับความเจ็บปวดอย่างทรมานพร้อมเปลวไฟที่อยู่ตรงเขี้ยวนั้นกัดเข้าไปแล้วร่างกายก็จะได้รับทั้งแผลโดนกัดและแผลไฟไหม้ไปในคราวเดียวกันเลยครับซึ่งด้วยความที่วินดี้ตัวนี้เนี่ยขนของมันก็จะมีความแข็งแล้วก็หนักมากขึ้นนะครับถ้าเทียบความเร็วแล้วมันมีความเร็วที่ด้อยกว่าตัววินดี้ร่างปัจจุบันแล้วนั่นเองครับผมเออแต่ว่าแลกมาด้วยการที่มันมีขนที่แข็งๆไว้ปกป้องร่างกายของมันนะเวลามันโดนโจมตีปุ๊บเนี่ยค่าความเสียหายก็จะน้อยกว่าตัววินดี้ที่เป็นร่างปัจจุบันเช่นกันครับแต่อันนี้ผมพูดในบริบทที่ว่ามันช้ากว่าวินดี้ร่างปกตินะครับแต่เวลาต่อสู้จริงๆมันมีความเร็วที่สูงมากๆเหมือนกันครับผมจนศัตรูต้องอึ้งเลยว่ามันเป็นโปเกมอนที่ตัวใหญ่แล้วก็ดูเทอะทะแบบนี้มันเคลื่อนที่ได้เร็วขนาดนี้เลยหรือนี่และถ้าพูดถึงค่า status ของมันนะครับอันนี้เป็นที่ชัดเจนเลยว่ามันเทไปยังการต่อสู้เชิงกายภาพมากกว่าและที่ผมชอบนะตาม lore story ที่บอกมาเมื่อกี้เลยนะครับคือร่างนี้มันจะมีความหนักมีความหนาของขนใช่ไหมทำให้มันวิ่งช้ากว่ากาดี้ร่างปัจจุบันครับค่า speed เนี่ยน้อยกว่ากาดี้อยู่ประมาณห้านะครับเออแล้วก็ยัง present ได้ว่าเป็นโปเกมอนที่ยังรวดเร็วอยู่ไงเออก็ค่า speed เก้าสิบเนี่ยผมว่าสมเหตุสมผลกับบทบาทของมันที่อยู่ใน Pokédex นั่นเองนะครับแต่ว่าร่างนี้เนี่ยผมไม่รู้ว่ามีใครเอาไปเล่นแล้วใช้เป็นสายโจมตีพิเศษหรือเปล่านะเพราะว่าดูแล้วใช้ในเชิงกายภาพน่าจะดีที่สุดนั่นเองครับก็เรียกว่าทั้งตัวกาดี้แล้วก็วินดี้เลยเนาะพอเป็นร่างปกติกับร่างฮิซุยแล้วสังเกตได้ว่าจะมีความแตกต่างกันที่น้อยนะในส่วนของ status เพียงแต่ว่าร่างฮิซุยเนี่ยเหมาะจะเอาไปใช้โจมตีเชิงกายภาพนั่นเองครับก็จะประมาณนี้นะครับผมในส่วนโปรไฟล์ของเจ้าวินดี้แล้วก็กาดี้นะครับผมท่านผู้ชมมีความคิดเห็นยังไงชอบวินดี้ร่างไหนกันมากกว่านะครับส่วนตัวผมอะพอผมเห็นร่างฮิซุยปุ๊บผมรู้สึกว่าชอบร่างฮิซุยมากกว่านะครับเออมันดูกลายเป็นโปเกมอนที่มีความน่าเกรงขามดูมีความดุดันมากขึ้นจากสีที่มันเข้มขึ้นด้วยครับท่านผู้ชมคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับโปรไฟล์ของมันเกี่ยวกับตัวของพวกมันหรือในเกมท่านผู้ชมเล่นยังไงหรือเคยเห็นใครเล่นอะไรกันยังไงก็สามารถมาคอมเมนต์แชร์ในมุมของท่านผู้ชมกันได้เลยนะโอเคสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้ รายการ Pokedex ในตอนหน้าจะเป็นโปเกมอนตัวไหนก็ต้องรอติดตามกันสำหรับคลิปนี้ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับดูคลิปนี้แล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ